แจ้งข่าวสารเช้าวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน 65 ครับ ทั้งเรื่องของเงินประกันรายได้ข้าวยังมีการโอนเงินอย่างต่อเนื่อง รวมถึงความคืบหน้าเงินประกันรายได้ยางพารา ของขวัญปีใหม่ปี 2566 เงินเยียวยาน้ำท่วม และความคืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับผม รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับแจ้งข่าวสารเช้าวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน 65 นะครับผมทางเรื่องของเงินประกันรายได้ข้าวนะครับผมเริ่มต้นด้วยข่าวสารแรกกันก่อนเลยท่านผู้ชมยังโอนต่อเนื่องสำหรับเงินประกันรายได้ข้าวและเงินช่วยเหลือชาวนารายละ 1,000 บาทนะครับโอนเข้าบัญชีธกส.ของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโดยตรงครับผมสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ช่องข่าว .inbaac.com หรือว่าสามารถตรวจสอบผ่าน ATM หรือว่าสมุดบัญชีธนาคารได้ครับผม ยังโอนต่อเนื่องนะครับสำหรับเงินประกันรายได้ข้าวและเงินช่วยเหลือชาวนาเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนเป็นต้นมานะครับจนถึงวันที่ 28 พฤศจิกายนก็คือวันนี้นะครับเป็นเวลา 5 วันด้วยกันซึ่งการโอนนั้นจะโอนงวดของการประกาศราคาประกันรายได้ข้าวงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6 นะครับที่จะมีการจ่ายตั้งแต่วันที่ 24 จนถึง 28 พฤศจิกายนวันนี้นะครับผมซึ่งถ้าหากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวท่านใดได้รับเงินแล้วหรือไม่อย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะครับว่าท่านอยู่จังหวัดไหนได้รับเงินประกันรายได้ข้าวหรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนาแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับทั้งนี้ท่านผู้ชมการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวนั้นนะครับจะทำการจ่ายตามวันที่ท่านได้ทำการแจ้งเก็บเกี่ยวไว้นะครับเช่นถ้าหากใครแจ้งเก็บเกี่ยวไว้ช่วงก่อนวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ก็จะได้รับงวดที่ 1-6 ในช่วงนี้นะครับผมแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นข้าวชนิดไหนด้วยเพราะว่าแต่ละชนิดนั้นก็มีการจ่ายเงินกับไม่จ่ายเงินประกันรายได้ข้าวเนื่องจากราคานั้นข้าวราคาสูงกว่าปีที่ผ่านมานะครับทำให้ข้าวบางชนิดนั้นไม่มีการจ่ายเงินชดเชยประกันรายได้ข้าวครับผมก็ลองไปดูว่าข้าวของท่านนั้นชนิดที่ท่านปลูกนั้นได้รับเงินชดเชยหรือไม่แล้วก็ตรงกับวันที่มีการแจ้งเก็บเกี่ยวไว้หรือไม่นะครับผมสามารถตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมได้ในวันแจ้งเก็บเกี่ยวก็คือในสมุดเล่มสีเขียวสมุดทะเบียนเกษตรกรนะครับผม ส่วนผมอยู่อำเภอแม่ทาท่านผู้ชมอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนก็เงินเข้ากันแล้วนะครับก็ไปกดออกมากันแล้วทั้งเงินประกันรายได้ข้าวแล้วก็เงินช่วยเหลือชาวนานะครับผมส่วนความคืบหน้าประกันรายได้ชาวสวนยางพารานะครับณตอนนี้อาจจะเป็นข่าวไม่ค่อยดีนักสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางเพราะว่ามีการเลื่อนประชุมกนย.ออกไปนะครับอย่างไม่มีกำหนดจากเดิมที่ประชุมกนย.หรือว่า เขาเรียกว่าคณะกรรมการ กำหนดนโยบายยางธรรมชาตินะครับกนย.จะประชุมเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาปรากฏว่ามีการเลื่อนนะครับเลื่อนการประชุมออกไปทำให้มีความล่าช้าของการอนุมัติจ่ายเงินประกันรายได้ยางพาราอีกนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าที่ประชุมกนย.อนุมัตินะครับถ้าหากประชุมแล้วอนุมัติก็ต้องมีการนำเสนอที่ประชุมครม.อีกครั้งหรือว่าคณะรัฐมนตรีอีกครั้งเพื่อที่จะอนุมัติการจ่ายเงินประกันรายได้ยางพาราอีกครั้งนะครับผมซึ่งสาเหตุที่ทำให้มีการประชุมที่ล่าช้านะครับอาจจะเนื่องมาจากราคาที่ต้องจ่ายชดเชยส่วนต่างเงินประกันรายได้ยางพาราที่สูงมากเกินไปเพราะว่าราคายางนั้นค่อนข้างที่จะตกต่ำในช่วงนี้นะครับทำให้รัฐบาลรับภาระไม่ไหว อันนี้ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมถ้าหากมีการนำเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่อย่างไรผมก็จะรีบมารายงานให้ทราบนะครับเบื้องต้นเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางด้วยหากมีความคืบหน้าข่าวสารผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับความคืบหน้าของขวัญปีใหม่ปี 66 นะครับมีการอัปเดตล่าสุดก็คือ อาจจะเป็นข่าวร้ายนิดนึงท่านผู้ชมสำหรับเงินของขวัญปีใหม่ปี 66 เช่นโครงการคนละครึ่งเฟส 6 นั้นอาจจะไม่มีเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่มีคนละครึ่งเฟส 6 นะครับซึ่งถ้าหากไม่มีคนละครึ่งเฟส 6 โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรประชาชนที่เป็นเราชนะกลุ่มพิเศษหรือว่ากลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษก็จะไม่ได้เงินเพิ่มกำลังซื้อเช่นเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้เป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะครับเป็นเพียงแค่การคาดการณ์จะได้หรือไม่นั้นอย่างหรือไม่อย่างไรต้องรอการประชุมครม.ประมาณสัปดาห์หน้าอีกทีก็คือวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 29 พฤศจิกายนถ้าหากประชุมแล้วอนุมัติหรือไม่ก็เรามาติดตามข่าวสารกันอีกทีสำหรับของขวัญปีใหม่ปี 66 นะครับซึ่งโครงการที่คาดว่าอาจจะมีอยู่ก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกัน อันนี้อาจจะมี โครงการเราเที่ยวด้วยกันอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง ให้ที่ประชุมครม.อนุมัติออกมาก่อนถึงจะมีการเริ่มใช้ของขวัญปีใหม่ต่างๆนะครับอันนี้ถ้าหากมีความคืบหน้าผมก็จะรีบมารายงานให้ทราบอีกทีณตอนนี้เราก็มารอลุ้นกันว่าจะมีโครงการไหนบ้างที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ปี 66 นะครับผม อีกเรื่องหนึ่งก็คือเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับจากการติดตามข่าวสารมาสำหรับเงินเยียวยาน้ำท่วมนั้นปรากฏว่าณตอนนี้ก็ยังต้องรอที่ประชุมครม.อนุมัติการจ่ายเงินงบประมาณเงินเยียวยาน้ำท่วมกันอีกครั้งนะครับผมซึ่งก็คาดว่าวันพรุ่งนี้ 29 พฤศจิกายนถ้าหากมีความคืบหน้าของเงินเยียวยาน้ำท่วมผมก็จะรีบมารายงานให้ทราบนะครับสำหรับเงื่อนไขของการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับก็คือถ้าหากน้ำท่วม1เดือนได้ 5,000 บาทท่วม2เดือนได้ 6,000 บาทท่วมมากกว่า3เดือนได้ 7,000 บาทนะครับผม ส่วนเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับก็จะมีการจ่ายเงินชดเชยเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากเป็นข้าวนะครับก็จ่ายชดเชยน้ำท่วมไร่ละ 1,340 บาทถ้าเป็นพืชไร่พืชผักชดเชยไร่ละ 1,980 บาทถ้าเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นชดเชยไร่ละ 4,048 บาทนะครับผมหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมของเงินเยียวยาน้ำท่วมผมก็จะรีบมารายงานให้ทราบเช่นเดียวกันนะครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับกำหนดการโอนเงินในเดือนธันวาคม 65 ที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีกำหนดการดังนี้ก็จะมีส่วนของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้ที่เป็นผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับก็จะมีเงินในส่วนนี้เข้ามาในเดือนธันวาคมนะครับผมเริ่มต้นด้วยวันที่1ธันวาคมนะครับเป็นเงินซื้อสินค้า200หรือ300บาทเข้าที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมเหมือนเดิมก็คือกดเป็นเงินสดไม่ได้ใช้จ่ายกับร้านค้าเท่านั้นนะครับรวมถึงเงินส่วนลดค่ารถโดยสารบขส500รถไฟ500รถเมล์รถไฟฟ้า500บาทนะครับผมก็คือเข้ามาในวันที่1ธันวาคมรวมถึงส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม100บาทถ้าใครยังไม่ได้ใช้ก็จะมีส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มอยู่100บาทต่อ3เดือนจนถึงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ส่วนวันที่ 18 ธันวาคมนะครับก็จะเป็นเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน315บาทเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน100บาทสำหรับผู้ใช้น้ำใช้ไฟที่ลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาไว้และใช้ไฟใช้น้ำไม่เกิน315บาทจ่ายชำระเงินค่าน้ำค่าไฟไปก่อนเป็นเงินสดแล้วเงินก็จะวงเงินก็จะคืนมาเข้ามาที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 18 ธันวาคมนะครับใครที่ลงทะเบียนแล้วเงินไม่เข้าหรือว่าเคยลงทะเบียนแล้วเงินไม่เข้าให้ลงทะเบียนใหม่ได้นะครับผมผ่านออนไลน์หรือว่าอาจจะไปติดต่อการไฟฟ้าการประปาใกล้บ้านท่านก็ได้เพื่อขอลงทะเบียนคืนค่าน้ำค่าไฟนะครับผมสำหรับวันที่ 22 ธันวาคมจะเป็นเงินผู้พิการ 200 บาทที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงิน 200 บาทนี้สำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้สามารถกดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนะครับผมสามารถตรวจสอบวงเงินได้นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันที่เบอร์โทร call center 02-109-2345 นะครับยังสามารถใช้งานได้อยู่สำหรับ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 02-109-2345 ครับสำหรับวงเงินของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับวงเงินอยู่ที่ 600 ถึง 1,000 บาทนั้นก็จะเข้าในวันที่ 9 ธันวาคมซึ่งจะเข้าเร็วขึ้น 1 วันจากกำหนดการเดิมก็คือวันที่ 10 ธันวาหรือว่าวันที่ 10 ของทุกเดือนเนื่องจากวันที่ 10 ธันวาคมเป็นวันเสาร์นะครับเลยเลื่อนมาจ่ายเร็วขึ้นเป็นวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคมนะครับผมก็โอนจ่ายเร็วขึ้นสำหรับเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการแล้วก็เด็กแรกเกิดนะครับผม ท่านผู้ชมครับสำหรับความคืบหน้าของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นณตอนนี้ปิดรับลงทะเบียนไปแล้วนะครับคงเหลือเฉพาะของการตรวจสอบสถานะ ข้อมูลว่าตอนนี้สถานะของท่านเป็นยังไงถ้าหากสถานะขึ้นว่าลงทะเบียนสมบูรณ์ก็สามารถที่จะรอการตรวจสอบคุณสมบัติและประกาศผลการได้รับสิทธิ์ครั้งสุดท้ายประมาณวันที่ 9 เดือนมกราคมปีหน้าถ้าหากประกาศผลแล้วท่านได้รับสิทธิ์ ท่านก็จะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนโอเคท่านผู้ชมหากมีความคืบหน้าของข่าวสารเพิ่มเติมอย่างไรผมจะรีบมารายงานให้ทราบนะครับผมเบื้องต้นก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผมสู้ๆกันด้วยสวัสดีครับ